เฮ้ยดีโบ๊ทว่ะว้าวเดินดูมันยังไม่ไดีเสียงส,สปายลองดูดูเออจริงมันไม่รู้เรื่องเลยมันยังคา,าอยู่เลยหันมาแล้วอ่ะทำไมมันมีเยอะจังครับโอ้โหไม่กูจะลงคอนโซนให้เออนี่เป้นสุดคอฟ้าว้ายโอ้ยนายคิดผิดด <ละ S 2> เลยนะที่นายจะมาแยบกับพวกเรานะมึงฆ่ายได้ก่อนแล้วมึงค่อยมุกเฮ้ยเฮียปืนมันรัวกว่ากูไม่โอเคอ่ะจะไม่ไปใครไปชุบมันเลยอ่ะ เอ้าชิวไปหน่อยโทษๆลืมลืมลืมปล่อยแม่งไว้ตรงนี้กันเลยเฮียพี่ครับเดี๋ยวหน่อยครับพี่ครับยิงกันอยู่ข้างบนดูได้วยกระสุนแลบไปนะฝ่สัตว์รอก่อนไหมไม่เงียบแล้วจะเอาเลยเงียบแล้วเอาเลยเหรอเฮ้ยเงียบมันเงียบแล้วเว้ยถ้าเข้าไปตอนนี้ถือว่าไม่ค่อยเวิร์กเ้ยทิงเงียบแล้ว มึงเงียบอโเคหมดกออม่วงอ่ะเพื่อนกูไปไหนอ่ะข่าทำศึกอยู่มันเปลี่ยนตีไปแล้วเวฟมันเป่าแต่เหนวาฮาร่าแล้วข่ายังทำศึกอยู่เวฟมันมันวิ่งไปหาผมแล้วสองตัวแล้วได้ข่ายมีศึกเพิ่ม